ครบรอบ 50 ปีไทย-จีน มช.ปลุกพลังภาษาจีน AI และ TikTok อัพสกิลให้กับเยาวชนไทย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาและภาคีเครือข่าย จัดโครงการสัปดาห์การบูรณาการศึกษาเชิงวิชาการและอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดน ภายใต้หัวข้อ ภาษาจีนบวกเครื่องมือ AI และก็บวก TikTok ระหว่างวันที่ 14-17 ตุลาคมนี้ ณ โรงแรมอโมราต้าแปเชียงใหม่ เพื่อฉลองโอกาสครบรอบ 50 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทย-จีน และยกระดับทักษะอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนให้กับนักศึกษาอาชีวศึกษาทั่วประเทศ ศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคลอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ โดยมีผู้บริหารและก็ผู้แทนจากหน่วยงานหลัก และหน่วยงานสนับสนุนเข้าร่วมอย่างคับคั่ง อาทิ คุณมนันทยา ชุนหวุฒิยานนท์ผู้อำนวยการฝ่ายนโยบาย นวัตกรรมเพื่อพัฒนาผู้ประกอบการสอวช คุณชื่นจิตอกตัน ผู้แทนเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และมิสเตอร์ลินเชนผู้ช่วยศาสตรวมถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดนัยทัน พงษ์พัชราภรเทพ ผู้อำนวยการสถาบันขงจื้อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคลกล่าวว่า การจัดโครงการในวาระครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทย-จีน และเตรียมพร้อมสำหรับวาระครบรอบ 20 ปีการก่อตั้งสถาบันขงจื้อมช.ในปี 2569 สะท้อนถึงมิตรภาพและก็ความร่วมมือทางวิชาการอันแน่นแฟ้น ยั่งยืนระหว่างสองประเทศ โครงการนี้เป็นไปตามยุทธศาสตร์และการศึกษาดิจิทัลของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่มุ่งเน้นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาคการศึกษาและภาคอุตสาหกรรม โดยมีวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยี ร่วมกับสถาบันขงจื้อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นแกนหลักในการสนับสนุนการอาชีวศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างนักศึกษาอาชีวศึกษาไทยกับนักศึกษาปริญญาโทชาวจีน โครงการนี้ได้คัดเลือกนักศึกษาสายอาชีวศึกษาที่มีพื้นฐานภาษาจีนดีจำนวน 48 คน จาก 4 ภูมิภาคทั่วประเทศเข้ารับการอบรมเข้มข้นเพื่อพัฒนาทักษะด้านอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนในยุคดิจิทัล โดยมีหัวข้อหลักก็คือภาษาจีน เครื่องมือ AI และก็ TikTok ผู้เข้าร่วมจะได้เรียนรู้การใช้เครื่องมือ AI และก็ทักษะการบริหารจัดการแพลตฟอร์ม TikTok จากทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ชั้นนำด้านอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนจากจีน เพื่อนำมาสร้างสรรค์เนื้อหาสำหรับโปรโมทสินค้าท้องถิ่น และแหล่งท่องเที่ยวอันเป็นอัตลักษณ์ของไทย นอกจากนี้โครงการ ยังเปิดโอกาสให้นักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เข้าร่วมทีมกับนักศึกษาอาชีวศึกษาเพื่อสร้างสรรค์ผลงานร่วมกัน โดยผลงานที่โดดเด่นจะได้รับการเปิดเผยแพร่บนเว็บไซต์โครงการ และมีรางวัลสำหรับทีมชนะเลิศ และทีมที่มีผลงานโดดเด่นรวม 8 รางวัล พร้อมทั้งจะคัดเลือกนักศึกษาที่มีความสามารถโดดเด่น มอบโอกาสในการฝึกงาน ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการต่อยอดในระยะยาว เพื่อจัดตั้งชุมชนออนไลน์แลกเปลี่ยนความรู้และสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพในอนาคต